สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม วันนี้เป็นวันพระนะครับ วันพระใหญ่นะครับ เป็นวันหยุดของอ่าลูกค้าหลายท่านนะครับ <laughs> เสี่ยอ้วนยังทำงานนะครับ ยังทำงานปกติครับ วันนี้ก็มาในเวอร์ชั่นภาษาไทยครับ ว่าภาษากลางครับ ผสมภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ผสมผสานกันเนาะครับ อัปเดตสินค้าให้เบิ่งนะครับ เอฟ ซี ลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ ตอนนี้มีสินค้าอยู่ประมาณ แปดสิบ คันนะครับ มีรถแท็กเตอร์อยู่ประมาณ แปดสิบ คันนะครับ อ่า ก็จะมีเข้ามาใหม่อีก สิบ คันนะครับ ลูกค้า อ่า ใครสั่งไว้ ใคร อ่า อ่า ใครสั่งไว้ <laughs> ใคร อ่า บอกให้หามาฝากนะครับ ก็ อ่า สินค้าจะเข้าใหม่นะครับ ก็มี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เป็นรุ่น เอส พี นะครับ เป็นรุ่น เอส พี ครับ ปี หกสามหกสี่ นะครับ เข้ามา ห้า คันนะครับ คุณลูกค้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสามหกสี่ เหมือนกันนะครับ เข้ามา สอง คันนะครับ ใครสั่งเสียอ้วนไว้นะครับ แจ้งสินค้ากำลังจะเข้าใหม่นะครับ มี เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า อ่า สามคันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า อ่า แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าสิบ มีตัวเงินผ่อนเข้ามา หนึ่ง คันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ เป็นเงินผ่อน สอง คันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ใครสั่งไว้ครับ ใครสั่งเสียอ้วนไว้ อยากได้แบบเงินผ่อนนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ ห้าแสน ปลายๆนะครับ ห้าแสนแปด ห้าแสนเก้า นะครับ ผ่อนได้นะครับ มี เอ็ม ยู ห้าสิบห้า นะครับ อ่า ราคา สี่แสน กว่าบาทนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ มี เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด อ่า ผ่อนได้เหมือนกันนะครับ เข้ามา สอง คันนะครับ อ่า มีรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ แปดร้อย ชั่วโมงนะครับ ราคาที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เข้ามา หนึ่ง คันนะครับ มีโรตารี่นะครับ สองเมตรยี่สิบ เข้ามา สาม ตัวนะครับ อ่า ใครสั่งไว้ ใครบอกให้เสียอ้วนจัดหานะครับ ก็ อ่า สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ อ่า ตามรายการที่แจ้งนะครับ ก็ อ่า <laughs> ก็กำลังขนย้ายนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ วันนะครับ สามสี่ วัน เข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ สำหรับรถที่แจ้งในรายการเนาะ เป็นรุ่นใหม่ๆทุกคันนะครับ เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ อ่า เป็นเกรด A นะครับ เป็นเกรด A ทุกคันนะครับ กำลังขนย้ายนะครับ อ่า มี เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มีรถเกี่ยวนะครับ มีรุ่น สี่ศูนย์หนึ่งแปด รุ่น ห้าศูนย์หนึ่งแปด ที่เป็น เอส พี นะครับ ก็คือ เอส พี ก็คือรุ่นล่าสุดนะครับ อ่า เข้ามานะครับ อ่า ใครสั่งไว้นะครับก็เข้ามานะครับอ่ะวันนี้อัปเดตสินค้าเช่นเคยนะครับอัปเดตสินค้าเช่นเคยครับว่ามีอะไรมั่งนะครับว่ามีอะไรมั่งก็อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูเป็นรถที่กำลังจะจัดส่งนะครับจัดส่ง เอฟ ซี นะครับอ่ามีอ่าโซลิดเก้าสิบแรงนะครับ เอฟ ซี ทางนครพนมนะครับวันเสาร์ครับเจอกันนะครับอ่ารถเช็คให้เรียบร้อยใส่ผ่านถ่ายให้เรียบร้อยนะครับจัดส่งวันเสาร์นะครับวันศุกร์ก็เดินทางถึงลูกค้าวันเสาร์นะครับอ่าโซลิดร้อยสิบแรงครับ เอฟ ซี ทางจังหวัดเลยนะครับมัดจำไว้แล้วครับ <laughs> เรายังไม่ได้เอาไปเช็คนะครับก็ขอเวลาอีกสัก สี่ห้า วันนะครับงานเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คให้นะครับ อ่าอันนี้เป็น เอฟ ซี ทางบ้านผือนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านผือครับจองไว้แล้วนะครับก็สั่งใบมีดด้านหน้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวติดตั้งให้นะครับเดี๋ยวติดตั้งให้โซลิดเก้าสิบแรง เอฟ ซี ทางบ้านผือ อ่าหกศูนย์สี่ศูนย์นะครับหกศูนย์สี่ศูนย์วันที่ห้านะครับรถเช็คเสร็จแล้วนะครับวันที่ห้าก็ส่ง เอฟ ซี ทาง จังหวัดอะไร ก็ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ออนไลน์นะครับอ่ารถเช็คให้เรียบร้อยนะครับก็ส่ง เอฟ ซี ทางอ่า อ่า ไม่มั่นใจว่าจะเป็นอุบลหรือศรีสะเกษนะครับก็เป็น เอฟ ซี ทางออนไลน์นะครับก็จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ครับอ่ายันมาเจ็ดสิบสองครับยันมาเจ็ดสิบสองคันนี้ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่าจัดส่ง เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์นะครับแล้วก็จะมี เอฟ ซี ทางเชียงใหม่ครับอ่าอุดหนุน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่ารถเตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็ เอฟ ซี อีกหลายท่านครับ อ่าสุวรรณครับ <laughs> กำลังเตรียมอยู่นะครับ เป็น อี เอฟ สี่เก้า นะครับ เอฟ ซี สุวรรณอ่ามี เอฟ ซี ทางอ่าอะไรเนาะ <laughs> หลายท่านนะครับที่รถกำลังเช็คอยู่นะครับรอแป๊บนึงนะครับคิวจะอ่ายาวนิดนึงนะครับคิวจะยาวนิดนึงอ่า ก็จะทำการตรวจเช็คให้นะครับทำการตรวจเช็คให้ครับอ่า เอฟ ซี ทางอำเภอเพนนะครับอ่านัดลูกค้าใจเย็นๆนะครับอ่ากำลังตรวจเช็คให้นะครับ แล้วก็ อ่า เอฟ ซี อ่าอันนี้ เอฟ ซี ทางไหนครับก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้ เอฟ ซี ทาง อุดรนะครับก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับก็จะอุดหนุนประมาณนี้นะครับรถก็เตรียมให้แล้วกำลังจัดส่งนะครับ <laughs> กำลังอัปเดตว่ามีรถอะไรเหลือมั่งก็ คิดถึง เอฟ ซี อะครับคิดถึง เอฟ ซี ที่มาอุดหนุนกันอย่างหนาแน่นนะครับก็ไล่เรียงให้ฟังนะครับว่ามี เอฟ ซี ไหนที่ท่านกำลังจะจัดส่งนะครับก็มีจอห์นเดียร์คันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ทาง นากลางนะครับทางหนองบัวลำพูนะครับก็รถเตรียมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะจัดส่งท่านวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ครับวันเสาร์ก็จะมีเลิกจัดส่งสองคันนะครับ ก็มี เอฟ ซี อ่า หลายท่านที่อุดหนุนก็บางทีก็จำไม่ได้นะครับคันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ทาง อ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> อุดรเช่นกันนะครับ คุณอ่าครับ ก็คุณอาลีนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านที่อุดหนุนเยอะมากนะครับ <laughs> ดีเยี่ยมเราก็ เตรียมรถ เพื่อจะส่งท่านเช่นเคยนะครับ ก็ทีมงานทีมช่างเราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ <laughs> พยายามไม่ให้ มีปัญหาพยายามให้รถ ไปส่งลูกค้าสภาพดีที่สุดนะครับ เพราะว่า มันเป็นการ ดีที่สุดที่เราไม่ต้องตามไปเก็บงานให้ลูกค้านะครับ ตามไปเก็บงานให้ลูกค้าถ้าลูกค้าใช้ไม่ได้บางทีเราก็ไม่สบายใจนะครับ ลูกค้าไปจ่ายตังค์เพิ่มไปซ่อมเพิ่มมันก็ไม่ค่อยดีกับ ลูกค้านะครับ ครับเพราะว่าเราตั้งใจว่ารถที่ออกจากร้านนะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้ที่สุดนะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้ที่สุดนะครับ เป็นรถที่ ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าเป็นรถที่เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ท่อไอเสียใส่หน้ากากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม ดูจุดรั่วซึมให้ เช็ครวมๆให้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้อย่างเดียวครับ เป็นรถที่เราตั้งใจประมาณนั้นนะครับ ทะเบียนเราก็จดให้ครับ พยายามจดให้ทุกคันที่เราจดได้นะครับ รถไหนคันไหนที่มาในนามบริษัทเราก็จะจดให้ฟรีนะครับ คันไหนที่เป็นในนามบุคคลเอกสารมันง่ายนะครับ อ่าอ่าบางทีเราก็อาจจะมอบชุดโอนให้ลูกค้าไปจดเอง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มาในนามบริษัทนะครับ ก็จะจดให้แทบทุกคันนะครับ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อุดหนุนอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ <laughs> อุ่นหนาฝาคั่งอ่ะอัปเดตสินค้าดีกว่านะครับ คุยกันยาว เผื่อลูกค้าที่กำลังรอฟังรอดูนะครับ ก็จะรำคาญก่อนนะครับ จะรำคาญก่อนนะครับ ก็อัปเดตสินค้าให้ดูเลยนะครับ อ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อ่าก็จะมีเป็นรุ่น ดี ที นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าแล้วก็ เอส พี นะครับ เอส พี เราขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ รถเข้ามา ห้า คันนะครับ อ่าลูกค้าที่สั่งจอง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อยู่นะครับ เข้ามา ห้า คันนะครับ ขอเวลา สาม วันนะครับ มีเด็กคันสวยๆนะครับ ชั่วโมงหลักร้อยทั้งนั้นนะครับ ชั่วโมงหลักร้อยทั้งนั้นนะครับ อ่า สี่แสน อ่า สี่หมื่น บาทนะครับ ส่วนลูกค้าที่จองไว้ อ่าที่อ่าคุยไว้ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ก็เข้ามาดูได้นะครับ รถมีเยอะเช่นเคยนะครับ อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ จัดโปรเหมือนเดิมนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ามีให้เลือกเยอะนะครับ ราคานี้ก็อ่า อ่ามีอยู่ สี่ คันนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่เป็นรุ่น เอส พี นะครับ รุ่น เอส พี อีก สอง คันนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นรถชั่วโมงหลักร้อยนะครับ ชั่วโมงไม่กี่ร้อยนะครับ อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็เข้ามาใหม่อีกสามคันนะครับ อ่าราคานะครับ อ่าห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับราคาไม่แพงนะครับลูกค้า อ่าห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับสนใจ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ อ่าเข้ามาเลือกกันนะครับเข้ามาเลือกกัน อ่า อ่ามี เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ เอ็ม ยู ห้าห้า ราคา สี่แสน กว่าบาทนะครับประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น นะครับ เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มี เอฟ ซี มีลูกค้าหลายท่านสั่งผมไว้นะครับรถเข้ามาอีกสองคันนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับรถเข้ามาสองคันนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อ่า ราคานะครับก็รอรถเข้ามานะครับลูกค้าประมาณ หกแสน ต้นๆนะครับประมาณ หกแสน ต้นๆนะครับลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ อ่า หกแสน ต้นๆอ่าอาจจะ หกแสน กลางๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอราคานิดนึงนะครับ หกแสน กลางๆหกกะหกมันแล้วแต่คันนะครับ หกแสน ต้นๆ หกแสน กลางๆนี่แหละครับ อ่ารอรถเข้ามานะครับ เอฟ ซี ที่สั่งไว้นะครับอ่ายันมาครับยันมาสามเก้านะครับราคาเดิมราคาเดิม เอฟ ซี หลายท่านเข้ามาดูเข้ามาเลือกแล้วยังไม่ได้รถนะครับอาจจะยังพิจารณาอยู่นะครับอ่าดีเยี่ยมแท็กเตอร์ไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับขายราคาเดิมนะครับราคาเดิมมีหลายราคาให้เลือกนะครับ สามแสนห้า สามแสนเจ็ด สามแสนหก อ่า สองแสนเก้า ครับมีทุกราคานะครับราคาเดิมนะครับ ไม่ได้ปรับราคานะครับ อ่า สนใจก็เข้ามาเลือกกันนะครับ อ่า ส่วนตัว วาย เอ็ม นะครับตัว วาย เอ็ม ยังรอลูกค้าอยู่นะครับตัว วาย เอ็ม วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ นะครับมีคู่นึงนะครับ ห้าอ่า ห้าแสนห้านะครับพร้อมด้านหน้าพร้อมหันหลังนะครับแล้วก็อีกคันนึงนะครับ ห้าแสนเก้า นะครับมีสองคันนะครับ ห้าแสนห้ากับ ห้าแสนเก้า นะครับ อ่าพร้อมด้านหน้าพร้อมหันหลังนะครับ อ่า ตัว ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับห้าสิบเอ็ดแรง อ่า สามแสนหกถึงสี่แสนสองนะครับอ่าอัปเดตให้ดูนะครับ สามแสนหกถึงสี่แสนสองนะครับ ก็เข้ามาเลือกเอานะครับมีสินค้าเยอะอยู่นะครับ ยี่สิบกว่าคันนะครับที่ไหนมีรถแค่คันเดียวสองคันนะครับดีเยี่ยมเรามีอ่าอย่างละเยอะๆนะครับรถเรามีเป็นร้อยๆนะครับรถอ่าเข้ามาเพิ่มรอบนี้ก็น่าจะเป็นร้อยครับจอห์นเดียครับจอห์นเดียจอห์นเดียจอห์นเดียก็จะมีอยู่สามคันนะครับตอนนี้ที่ยังไม่ได้ติดจองนะครับเป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับใส่ด้านหน้าใหม่ให้นะครับพร้อมพันหลังนะครับ อ่า สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สามศูนย์สามหก อี นะครับ สามศูนย์สามหก อี อ่าราคาเท่าไหร่ อ่า สองแสนห้า อ่า สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ อ่า อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับไม่ใช้เวลาไป สิบสอง นาทีแล้วคลิปน่าจะตัดนะครับอ่า ครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับลำลำรวยๆกันนะครับ วันพระไม่รู้จะไปไหนก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับ มาดูรถมาอุดหนุนกันนะครับ สวัสดีครับ